ควันหลงเทศกาลคริสต์มาสจ้า Hei hei alle sammen สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าย่าเอาควันหลงมาให้ดู หลายวันผ่านไปแล้วนะคะสำหรับช่วงคริสต์มาสวันแรกเลยนะคะป้าย่ากินข้าวที่บ้านแม่ย่าค่ะ ทุกปีก็กินข้าวที่บ้านแม่ย่านะคะ เพราะว่าลูกสะใภ้บ้านนี้ทำอาหารนอร์เวย์ไม่เป็นค่ะ คือขี้ร้ายคักแท้ป้า คืออยู่มาหลายปีแล้วคือบ่หัดบ่เฮ็ดแหน่ ก็หัดทำบ้างค่ะ แต่ว่าก็แม่ย่าใจดีนะคะ ไม่ให้ทำค่ะ นี่ยูลานิสันก็ยังไม่กลับบ้านนะคะ แม่ย่าจัดเต็มมาก อาหารนอร์เวย์ช่วงคริสต์มาสหลายๆภาคกินไม่เหมือนกันนะคะทุกคน บ้านป้าย่ากิน ribba นะคะ ก็คือหมูกรอบนั่นเอง ทางอื่นอาจจะกินหัวแพะหัวแกะนะคะ หรือปลานะคะ สำหรับของหวานก็จะเป็นครีมนะคะ กับผลไม้ที่เราเก็บมาจากช่วงฤดูร้อนนั่นเองคือ monte นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ กินเพลินเลย คืนแรกที่ฉลองคริสต์มาสกันเขาเรียกว่า Julaften นะคะ ออกเสียงผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า นั่นแหละค่ะ กินเสร็จแล้วก็เดินกันไปที่บ้านน้องชาย น้องสาวนะคะ ไปบ้านน้องสาวลุงนะคะ ไปแกะของขวัญกันนะคะ หลานๆก็ยัง enjoy การแกะของขวัญนะคะ นี่คือการ์ดของขวัญจากเพื่อนของหลานชายนะคะ เขาบอกว่าเขาได้ตั๋วหนังมาจากเพื่อนสนิทของเขาค่ะ จะบอกว่าช่วงก่อนจะถึงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ หลายๆบ้านนะคะ โดยเฉพาะบ้านป้าย่าเองนะ
อืม
จะกิน ribba รอก่อนแล้วนะคะ หน้าที่ของคนทำ ribba เลยก็คือคุณลุงนั่นเองนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ทำหมูกรอบได้อย่างเดียวที่ดีที่สุดนะคะ อาหารของคุณลุง
อืม
ทำออกมากรอบน่าทานฟังเสียงค่ะ
อืม Jaha. <laughs>
ซี่โครงหมูอยู่ข้างล่างนะคะ แม่ย่าตัดยากค่ะ แกก็เลยกลับด้านเอาหมูกรอบลงข้างล่างแล้วก็หั่นตรงซี่โครงแทนนะคะ จะได้หั่นง่ายๆค่ะ พอหั่นเสร็จนะคะ ก็จัดจานเลยค่ะทุกคน บ้านป้าย่ากินง่ายๆนะคะ จานใครจานมันก็เหมือนบุฟเฟ่ต์ไปเลยค่ะ นี่ก็แก้มด้วย surkål นะคะ ก็คือกะหล่ำเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ แม่ย่าทำเองนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องเทศของนอร์เวย์นะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็หมูกรอบซอสแดงๆนั่นคือซอสแยมนะคะ ทิตตาแบร์ที่ไปเก็บมาเมื่อช่วงหน้าร้อนเหมือนกันนะคะ อร่อยค่ะทุกคน ราดด้วย brun saus นะคะ อร่อยกลมกล่อมมากเลยค่ะ
Den er kjempefin farge
ถ้าคนชอบเลี่ยนหน่อยก็น้ำจิ้มแจ่วมาเลยจ้า
til Men denne ikke.
ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ